สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับวันนี้ เข้าประจำฐานแล้วครับ นะครับสวัสดีปีใหม่แฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ งานแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเข้าฐานแล้วครับ นี่ประเดิมงานแรกที่วัดบ้านแสงใหญ่ครับตำบลหนองแวงอำเภอกันทรารมครับ นะครับอยู่หน้าพระใหญ่พอดีครับ พนักงานก็ลงของครับ กำลังลงของกันครับช่วงนี้ก็ กลางวันร้อนมากครับกลางคืนหนาว ไม่รู้จะเป็นยังไงแดดเปรี้ยงเลยครับตอนนี้ นะครับพนักงานของเราก็ลงของกัน กลางแดดร้อนๆเลยครับ กลางคืนดึกๆมาก็หนาวอยู่ครับ บรรยากาศบ้านเราไม่รู้เป็นยังไง ชมภาพยนตร์ใหม่ๆต้อนรับปีใหม่ครับวันนี้ นะครับเจ้าภาพคัดสรรภาพยนตร์สุดยอดภาพยนตร์ไทยมาให้ท่านชมครับค่ำคืนนี้อย่าลืมติดตามชมนะครับ ประกอบโครงจอครับ ครับ กับลงตู้ครับพนักงานสองชุดชุดละสองคน กับโครงแล้วก็ลงตู้
เอาตัวไม้เนาะ ตัวไม้เพิ่งบ่ ตัวไหนเนาะ ตัวไหน
ดากแดงดากแดง ดากแดง
ฝั่งสีแดง มาแล้ว ตีไม้ตีมาลูก
แมน
นี่ก็ได้เนี่ย
ตู้ใหม่ครับ เอาไว้ฟังละสองก็ได้
ลงตีไม้ตี
อ่าตีไม่สีเอาไว้ฟังละสอง เอาไว้ตรงกลางเลย ตู้สองเออ
แล้วไว้ใส่หัว
ใช่แล้วแล้วแต่มัก แล้วแต่มัก
เอามาหาของกันเถอะ
มีตู้ใหม่มาด้วยครับเอาตู้เก่าไปซ่อมแล้วก็ตีตู้ใหม่เพิ่มขึ้นมาครับ อันนี้จะได้ลองระบบเสียง ว่าจะดังยังไง
ตัวไม่เนาะ แล้วตัวเก่าไป ฟันข่อยว่าลงซะ
ชมตู้ใหม่ครับ ตู้ใหม่ตีมาเพิ่มครับ ครับ ครับตู้ใหม่
โอ้ยโอ้หวังแล้วเจ้าจ๋าเนี่ย
ของเก่าก็ผุพังไปตามกาลเวลาครับก็ต้องมีการตีมาเสริมทับใหม่ ครับ ถ้าเปลี่ยนสูตรมันก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ ก็เลยเอาสูตรเดิมก่อน
ทำไมเรา
ครับ
ทำไมไว้คู่กัน
ประกอบโครงกันลงตู้กันนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์เดี๋ยวนี้มาดูตู้เรา ไปซ่อมแซมมาใหม่ครับไปซ่อมมาใหม่แล้วก็ทำใหม่ทำเพิ่มด้วยนะครับ นี่ครับเรา ปีนี้เราทำการซ่อมตู้ใหม่ ดัดแปลงครับซ่อมใหม่ เดี๋ยวดูใกล้ๆครับ ก็ดูดีขึ้นครับใส่ตะแกรงข้างหน้าเข้าไป นะครับดูดีขึ้นกว่าเดิม ครับ ทำการซ่อมใหม่ตู้ ดัดแปลงใหม่ครับแล้วก็ตีเพิ่มขึ้นมาใหม่ ตู้ในผุเราก็เปลี่ยนออก นะครับ รอดูว่าเสียงจะเป็นยังไงเปลี่ยนนี้ นะครับทำใหม่ ครับ ของเรานี่จะเป็นสูตร บี พันนะครับ บี พันตู้มันจะเฉียงนิดนึง นะครับหน้าเปิดมองดีๆจะเห็นดอกลำโพง แต่เราติดตะแกรงแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปด้วย นะครับ เย็นๆมา ชมมาฟังระบบเสียงกัน ครับว่าจะเป็นยังไง เก็บรายละเอียดครับเดินสายไฟ เก็บงาน นะครับรอขั้นตอนสุดท้ายขึ้นจอแล้วก็เสร็จครับ ตอนนี้ก็เช็ครายละเอียดกัน
ยาวเรื่อยๆนะยาวนะยาว ขอถามเจ้า เรื่อง เขาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจ ว่าไอ้ทนเจ้าทนได้บ่เออ คืออุปสรรค ของความหาที่ต้องรอ หลายคราวกลัวท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนางทุกทุกอย่างบนเส้นทางคนจนวุ่นวาย เธอทนได้ไหม ถามหัวใจตัวเองไม่นอน
คุยกันดีๆได้ยัง
คนดีหรือคนเลว
เลว
วินาศสันตุ
กระสุนคดหรือเปล่า
ไม่คด เบ้นิดหน่อย
ฉันมีงานใหญ่พี่ทำงานหนึ่ง ถ้าทั้งสามคนร่วมมือกัน แผนเราสำเร็จแน่
งานอะไรจ๊ะ
ลอบสังหาร